เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมสงวน พงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูนครับ ผมดีใจมากนะฮะ ที่นั่งฟังคณะกรรมการตามมาตรา7ตอบจนหมด
ท่านสงวนครับท่านจิรายุจะมีอะไรครับ
เดี๋ยวพี่สงวนจะอภิปรายแต่ว่าผมจะสรุปเรื่องที่ท่านประธานได้ดำริเมื่อสักครู่นี้ครับ ที่วิปได้พูดคุยกันแล้วเห็นตามนั้นท่านประธานครับคือตั้งแต่เช้าที่พูดคุยกันเห็นตามนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจและระเบียบข้อบังคับของท่านประธานครับว่าถ้าเราเลิก2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มก็แล้วแต่ท่านประธานจะใช้ดุลพินิจว่าเป็นการพักการประชุม แล้วก็พรุ่งนี้มาเริ่มประชุมใหม่จะ9 นาฬิกาหรือ10 นาฬิกาก็สุดแท้แล้วแต่
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาแบบไหนอย่างไรในอนาคตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านประธานที่จะต้องรับผิดชอบครับก็นำเรียนไว้ตามที่ได้พูดคุยกันครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านสงวนต่อครับ
ผมได้หรือยังครับ ผมทนฟังมาเป็นชั่วโมงกว่าดีใจนะฮะไม่ได้รำคาญอะไรเลยเพราะว่า ผมได้รู้ว่า คณะกรรมการตามมาตรา7ของพรกฉบับนี้ ท่านมีเจตนารมณ์และท่านมีความตั้งใจอย่างไร แต่ก่อนจะพูดผมจะพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขนิดนึงท่านรัฐมนตรียังอยู่ ท่านรัฐมนตรีครับ ความดีของ ท่านกันน่ะมีอยู่เรื่องหนึ่ง ในปี 56เราพยายามอย่างยิ่งที่จะบรรจุ บุคลากร ของกระทรวงสาธารณสุข 45,000 อัตราเนี่ย ทำไม่ได้ตอนแรกจะตกลงว่าภายใน3 ปีหายไปหลังจากขยึดอำนาจวันนี้ท่านรื้อฟื้นมาตัวนี้เป็นพลังสำคัญ ของการต่อสู้กับโควิด เพราะเขาได้เป็นข้าราชการแล้วนี่ผมแสดงความดีใจกับข้าราชการในกระทรวงสาธารณสุขครับ และที่สำคัญที่สุดอสม.ท่านอย่าลืมกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ มีทั้งสองหน่วยงานที่สู้ช่วงวิกฤตที่สุด มีลาคนตายเนี่ยพวกเราไปงานศพเนี่ยท่านมีคนไม่กี่คนแต่แนวหน้าคือคนสองกลุ่มนี้ แค่นี้นะครับผมจะพูดสั้นๆในเวลา10 นาทีเนี่ย คงลำบากอาจจะเลยเป็นนิดนึง เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ต้องพูดต่อท่านครับ ผมเองนี่นะครับจะไม่พูดในประเด็นรายละเอียด เพราะผมรู้ว่าวันนี้การแสดงความคิดเห็นในสภาเนี่ยมันคือเป็นความเห็นทางการเมืองนะฮะ ไม่มีถูกไม่มีผิด การตัดสินว่า ใครพูด อย่างไรเนี่ย มันคือประชาชนนะเป็นผู้ตัดสินท่านบอกว่าทุกอย่างท่านทำดี อันไหนต่างประเทศดีของท่านก็ดีกว่า กระเป๋าชาวบ้านมันจะตอบท่านเองว่ามันดีจริงไหม วันนี้ผมคิดว่า ถ้าไม่ได้พูด หลังท่านรัฐมนตรีคลังเนี่ยผมจะเสียใจมาก เพราะท่านบอกว่า ท่านปฏิบัติการครั้งนี้ภายใต้กฎหมายวินัยการเงินการคลัง แต่ผมจะถามท่านว่าจริงหรือเปล่า ท่านครับวันนี้มันเป็นการต่อสู้ ของคณะกรรมการตามกฎหมาย2ฉบับ ฉบับหนึ่งคือพรก.ที่กำลังจะพูดถึงนี่แหละมาตรา7เรามีคณะกรรมการเกิดขึ้น ในการกู้เงินเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเห็น ทุกครั้งเนี่ยคณะกรรมการแบบนี้จะเกิดจากระเบียบของสำนักนายก ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อบริหารเงิน กู้วันนี้อยู่ในกฎหมายเลย มาตรา5มาตรา6พูดถึงว่ากู้แล้วจะทำอะไรได้บ้างมาตรา7ตั้งกรรมการบริหารเงินกองทุนเลยท่านประธาน มีองค์ประกอบยังไงฮะ6ท่านเนี่ยมาจากฝ่ายประจำหมดเลยฮะอีก5ท่านนายก ต้องเป็นผู้ตั้งผู้ทรงคุณวุฒิแต่ว่ารายละเอียดไม่มีนะฮะ ตอนนี้ แผนที่ผังขึ้นมาแล้วผมชี้ให้ท่านเห็นว่าอย่างนี้นะฮะ คณะกรรมการตามมาตรา7เนี่ย มันเป็นคณะกรรมการซึ่งจะไปบริหารเงินกองทุนแต่เขาต้องต่อสู้ กับคณะกรรมการตามมาตรา27ของพรบจัดซื้อจัดจ้างท่านประธาน บ้านผมมันมีข่าวทุจริตผมเลยตามเรื่องนี้ไป ก็ไปนึกถึงว่าในสมัยที่ผมเป็นรองประธานอนุกรรมการภาคใต้ที่ตั้งขึ้นใหม่เนี่ย ภาคใต้นี่ประกาศกฎหมายความมั่นคงนะ3จังหวัดกับ4อำเภอเนี่ย แล้วภาคใต้ ก็ประกาศกฎหมาย บริหารราชการฉุกเฉิน ท่านเชื่อไหมครับ งบประมาณเป็นหมื่นล้านแสนล้านแต่ละปีเนี่ย ไม่มีการหาผู้ มาเป็นคู่สัญญากับรัฐเนี่ยเหมือนกับ จังหวัดอื่นๆ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับ4อำเภอเนี่ย จ้างตรงได้หมด แล้วบวกอีก 5% ค่าเสี่ยงภัย ผมถามรัฐมนตรีคลังนะท่าน คณะกรรมการที่ว่าเนี่ยอยู่ภายใต้กำกับของท่าน ปลัดกระทรวงเป็นประธานฮะ ท่านครับ มีตัวแทนหน่วยงาน8หน่วยงาน มีผู้ทรงคุณวุฒิ7ท่านมีคุณสมบัติเรียบร้อย จะเป็นผู้มีอำนาจตามมาตรา29ของพรบ จัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุ60ท่านครับ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ย เรียกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุ60 8ท่านเป็นตัวแทนหน่วยงาน7ท่านมาจาก ปลัดกระทรวงมีคนตั้ง มีอำนาจที่อ้างถึงและออกระเบียบใช้กับ การกู้เงินครั้งนี้เนี่ย คือวงเล็บ มาตรา29วงเล็บ3และวงเล็บ4วงเล็บ3เนี่ย มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหา ข้อหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพรบนี้คือพรบ จัดซื้อจัดจ้างปี 60 นี้นะครับท่านประธาน มีความหมายยังไงฮะ พอ วันที่ 27 มีนา 63 คณะกรรมการชุดนี้นะฮะ ออกระเบียบ ต่อไปนี้เงินที่กู้มา 400,000 ล้านเนี่ย บวกกับจำนวนหนึ่งที่ 45,000 ล้านของสาธารณสุขเนี่ย ไม่ต้องมี e-bidding เนี่ย ทุกวงเงิน จ้างตรงได้หมด อันนี้เหรอฮะ ไม่เสี่ยงภัยกับการทุจริต ต่อมาวันที่ 24 เดือนเมษา 63 มันมีระเบียบวงเล็บ 4ด้วยนะ เขาให้เขาเนี่ยมีอำนาจยกเว้น หรือผ่อนผันไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงและระเบียบเขาก็ยกเลิก e-bidding พอวันที่ 24 เนี่ยเขาใช้วงเล็บ 3ตีความงดใช้กฎหมายท่าน ไม่มี ในหมวด ที่ว่าด้วยการทิ้งงานเนี่ยตามพระราชบัญญัตินี้เนี่ย มาตรา 109ท่านประธาน ใครทิ้งงานเนี่ย ถูกลงโทษ แต่มาครั้งนี้ออกทำไม เป็นกฎหมายเป็นระเบียบที่ฮั้วประมูลอย่างเปิดเผย คุณไม่อายเลยครับ ขอร้องให้ทางนายกรัฐมนตรีเลิก เพราะอะไรครับ เวลาได้คู่สัญญา ท่านฟังให้ดีนะฮะคนเสนอราคาต่ำสุดจะได้ ลองลงมาที่2ที่3ที่4พวกนี้ต้องเสนอสูงกว่าถึงไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่ระเบียบนี้ ถ้าหากว่าผู้สัญญาที่ได้ไปเนี่ย อ้างว่าไม่มีความพร้อมเนื่องจากโควิด ได้รับผลกระทบ ไม่ต้องมา ทำสัญญาก็ได้ และไม่ผิดด้วย ใช้ภาษาว่าไงครับ ผู้ชนะ ไม่มานี่นะครับบอกว่าไม่เข้าลักษณะการทิ้งงานตามมาตรา 109 เห็นไหมฮะ ออกระเบียบแก้กฎหมาย ประเทศนี้ทำได้เหรอ ผมอาย ผมสสบ้านนอกนี่อาย พออันที่หนึ่งไม่ได้เสนอต่ำไม่ได้อันที่สอง สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เรียกเขามาทำเขาไม่มาทำเพราะว่าโควิด ก็มาเอาที่อันที่สามอีก อันที่สามไม่ทำก็ลำดับถัดไปอีก ก็หมายความว่าคนเสนอสูงสุดได้อันนี้ไม่หัวประมูลเรียกอะไรอ่ะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดที่คุณอ่าน แล้วกลับไปดูมาตรา7ผมมีเวลาเหลือไม่กี่นาทีเนี่ยกลับไปดูคณะกรรมการตามมาตรา7มี2ส่วนฮะ ส่วนที่1โดยตำแหน่ง6ท่าน ส่วนที่2นายกตั้ง5ท่านใช้คำว่าและนะฮะ5ท่านยังไม่ตั้ง กรรมการทำงานหมดแล้ว จบแล้ว โครงการต่างๆมาตั้งแต่สิ้นสุดเดือนนี้แล้ว เดือนหน้าตัดสินแล้ว เดือนต่อไปจ่ายเงินแล้ว แล้วเขียนกฎหมายทำไม ผมไม่พูดประเด็นอื่น ผมพูดประเด็นความเห็นทางกฎหมายของนักการเมืองแบบผม ต่อหน้าท่านประธาน และฝ่ายบริหาร ผมเห็นสำนักงบมาผมดีใจ เพราะอะไรครับ ท่านดูกฎหมายมาตรา109พระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ ภาครัฐ60ที่งานถูกลงโทษ ระเบียบที่ออกวันที่24ทิ้งงาน ได้รับความอภัย คืนเงินหลักประกันให้ไม่ผิดกฎหมายไม่เข้าลักษณะ มาตรา109ท่านครับ ผมขอต่ออีกนิดนึงเพราะมันยังไม่จบ ในประเด็นแบบนี้ท่าน ถ้าหากว่าท่านประธาน มองเห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยมันทำได้ รัฐบาลทำถูกเหมือนที่ภาคใต้ ท่านครับ วันที่27จะออกระเบียบเนี่ยฮะไม่มี e-auction ไม่มี e-bidding เนี่ย ไม่ต้องหาคู่สัญญาอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จะใช้จนกว่าพรบฉุกเฉินยกเลิก สวยไหมครับ มิน่าคนถึงต่อต้านพรบฉุกเฉินว่าต้องยกเลิกเพราะว่าท่านอ้างว่าเพื่อคุ้มครองการจัดการแก้ปัญหาให้มีเอกภาพหรือคุ้มครองการ หาคู่สัญญาโดยไม่ต้อง e-bidding เห็นไหมครับ ผมพูดเรื่องประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นข้อกฎหมายความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่าง ถ้าคุณเห็นว่าดี ผมฟ้องประชาชนฟ้องสื่อมวลชนผมจะแจกให้คุณเขียนอย่างนี้คุณยอมรับไหม ภาคใต้มาหลายปีเป็นอย่างนี้ แต่แบบ24 เมษาไม่มีนะเขามีอย่างเดียวคือไม่ e-bidding แต่ว่า24 เมษาบอกว่า ทิ้งงานก็ไม่เสียหายเนี่ยไม่เข้าลักษณะต้องห้ามตามมาตรา109อย่างเงี้ย เขียนได้ไง ท่านประธานครับ ผมจะสรุปอย่างนี้ สั้นๆนิดเดียว ความสัมพันธ์ ทางสังคมของพวกเราเปลี่ยนแปลงเพราะโควิด ความสัมพันธ์ทางการผลิต ลูกจ้างนายจ้างเจ้าของทรัพย์ ผู้ผลิต เปลี่ยนไป เพราะถูกบังคับให้อยู่กับที่ทุกอย่างก็จบไป แต่พลังการผลิตของโลกปัจจุบันมันก้าวหน้าสูงลิบ อะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ยไม่มีใครทำนายได้ ท่านนายกครับ ผมขอร้องท่านเนี่ย อีก4ท่าน ผมพูดผ่านท่านประธานนะครับเดี๋ยวจะว่าผมไม่พูดกับนายก อีก4ท่าน ข้าราชการตามม.17 ม.7 ของพระราชบัญญัติพรก.ฉบับนี้ฮะ ท่านครับ ตั้งคนอื่น ที่เป็นภาคประชาสังคมเข้าไปอีก4คนได้ไหม เพื่อช่วยเป็นหลักประกันให้กับ7คนที่ตั้งขึ้นไว้นั่นน่ะ ได้ข่าวว่า6คนนี่ ที่ท่านมานั่งนี่อีกคนที่7เนี่ยผมได้ข่าวจากสื่อว่าท่านได้ตั้ง เลขากฤษฎีกาไปอีกท่านหนึ่งก็เป็นภาครัฐด้วยกันอีก4ท่านเนี่ยให้เป็นภาคประชาสังคมได้ไหม เพราะถ้าเอาข้าราชการประจำหรือข้าราชการเก่ามาหมดเลยเนี่ยคนจะไม่ไว้ใจ และผมขอให้ยกเลิก ให้กลับไปใช้ ระเบียบการบริหารจัดการ จัดซื้อจัดจ้างที่เขียนไว้โดยปกติมันไม่ต้องเร่งด่วนไม่ต้องช่วยกันหาเงินขนาดนั้น ผมขอร้องแค่นี้ครับ ขอบคุณนะท่านประธานครับ